สุภาษิตสอนใจ พรหมาติมาตาปิตโร มารดาบิดาเปรียบเสมือนว่าเป็นพรหมของบุตรทั้งหลาย พระคุณของแม่ บุญคุณของแม่ มีมากที่สุดต่อชีวิตของลูกๆทั้งหลาย คำว่าบุญแปลว่าความดี คำว่าคุณแปลว่าประโยชน์ รวมความว่าประโยชน์และความดี หรือความดีมีประโยชน์ ประโยชน์และความดี หรือความดีมีประโยชน์ อันสูงสุดของแม่ที่มีต่อลูกๆนั้น คือ แม่เป็นผู้ให้ชีวิตลูกได้กำเนิดเกิดมาเป็นคน และยังคอยเลี้ยงดูแลลูกด้วยความรักตั้งแต่เล็กจนโต มือทั้งสองของคุณแม่แผ่โอบอุ้ม ประคองคุมเคียงลูกอยู่ไม่ห่างหาย อกของแม่แม่เอียงอุ่นลงเคียงกาย ให้ลูกหายจากความหนาวยามค่ำคืน ตักของแม่แผ่ให้ลูกดังฟูกนุ่ม ประคองคุมลูกนิทราไม่ฝ่าฝืน ประจงจูบจูบลูกรักทุกวันคืน เป็นที่ชื่นชูดวงจิตสนิทใจ ยามจะนอนแม่เฮกล่อมด้วยคำหวาน กล่าวประสานกล่อมด้วยเสียงสำเนียงใส ยามจะกินแม่ก็ป้อนอย่างใส่ใจ ให้ลูกได้อิ่มเอมเกษมสวง คำว่าพรหมนั้นคือท่านผู้มีพรหมวิหารธรรมสี่ประการ คือมีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นธรรมประจำชีวิตจิตใจ มารดาบิดาก็เป็นเช่นนั้นในบุตรของตนเอง คือมีเมตตา ความรักใคร่ปรารถนาดีต่อบุตรของตนเอง มีกรุณา ความสงสาร คอยช่วยเหลือเกื้อกูลต่อบุตรของตนเอง มีมุทิตา ความพลอยยินดีในเมื่อบุตรของตนเองได้ดี มีอุเบกขา ความวางเฉย ไม่ยุ่งเกี่ยวในเรื่องส่วนตัวของบุตร ปล่อยให้บุตรเป็นอิสระในเมื่อบุตรมีเย้ามีเรือนแล้ว โดยที่สุดถึงบุตรจะชั่วช้าทำผิดสักปานใด ก็ทิ้งไม่ได้ ตัดขาดไม่ได้ เพราะเป็นสายเลือด เป็นสายใยของดวงใจ แม่รักลูกดังแก้วตาดวงใจเสมอ มิเสื่อมคลายตลอดไป รักใดเล่ารักแน่เท่าแม่รัก ผูกสมัครรักมั่นมิหวั่นไหว ห่วงใดเล่าเท่าห่วงดังดวงใจ ที่แม่ให้กับลูกอยู่ทุกครา